สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผม Tanny Akio กันอีกเช่นเคย ก็หัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็คือ วิธีการตัดต่อภาพโดยการใช้แสง โดยแอปพลิเคชันที่ผมใช้มีชื่อว่า PicsArt กันนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็มาเริ่มสอนกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้าแอปพลิเคชัน picsart เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็กดไปที่เครื่องหมายบวกข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็เลือกรูปที่เราต้องการนะ ผมก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ปัจจุบันของผมนี่แหละ โอเคก็เป็นรูปนี้นะ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกเมนูแถบข้างล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนขวา ไปที่วาดนะ แล้วก็กดเข้าไป โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะ เราก็เลือกตรงที่รูปที่เป็นพู่กันนะ โอเคครับ ผมก็จะเลือก อันนี้มันจะเป็นลายน้ำของการเขียนนะฮะ อย่างผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ โดยขนาดผมก็จะเลือกเป็นขนาดใหญ่สุด แล้วก็ความทึบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไป แล้วก็เลือกสี จะเป็นสีอะไรก็ได้ครับที่อยากจะได้นะ ผมก็เลือกเป็นสีแดงแล้วกันนะ เอาเหมือนแบบรูปโปรไฟล์ผมนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเลือกรูปเสร็จแล้วก็ขีดนะฮะ ให้เป็นแสงปุ๊บ ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่ข้างบนนะครับ ไอ้รูปสามไอ้สี่เหลี่ยมสามชั้นนะ หลังจากนั้นเราก็กดอ่าสามขีดขวาข้างขวานะ โอเคครับ กดไปที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ขยายให้ใหญ่ที่สุดนะฮะ เอาขนาดนี้แล้วกัน ผมว่ากำลังพอดีอยู่โอเคครับ หลังจากนั้นเราวางตำแหน่งของสีเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่เข้มขึ้น โอเคครับ ภาพนั้นก็จะสวยขึ้นนะ แล้วก็ผมก็จะเลือกอีกสีหนึ่งครับ กดไปที่บวก layer ตัวนี้นะครับ layer ว่าง โอเคครับ โดยผมจะเลือกเป็นสีม่วงแล้วกัน โอเคฮะ อ่า แบ่งตรงนี้แล้วกัน เหมือนเดิมครับ กดไปที่ layer ตรงนี้ เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ขยายเข้าไปนะครับ โอเคครับ ผมว่าขนาดนี้ก็กำลังพอดีแล้ว เหมือนเดิมครับ ตั้งค่าตรงนี้กดไปที่เข้มขึ้น อ่า เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เราจะได้เห็นสีม่วงอยู่นะครับ พื้นหลัง โอเคครับ เราก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกขวาบนนะครับ แล้วเราก็จะมาเพิ่มความสวยงามโดยการเลือกที่เอฟเฟกต์นะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ อย่างผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็แล้วแต่คุณว่าจะเลือกแบบไหนครับ แต่ผมก็จะเลือกเอฟเฟกต์นี้ครับ ผมก็จะเลือกจางอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ถือว่าสวยงามครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไป ครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกรูปภาพนะครับ ครับ บันทึกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็สามารถติชมกันได้ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจาก PicsArt